สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ที ซี จี PlayGround ที่การเกมกาวที่คนเล่นไม่กาวนะครับ
เย
เย้
้
เราก็ถ่ายกันอย่างต่อเนื่องด้วยความเหนื่อยล้านะครับผม วันนี้ก็เป็น contact หรือเปล่า
ทั้งคู่เลยนี่
ใช่ ในขณะที่แกนวอล์กมานะครับอย่างที่บอกไปในคลิปก่อน ก็ยังไม่เล่นแกนวอล์ก
อืม อ๋อก็ตอนแกนวอล์กมาเอ้ยตอน contact มาเราทำอะไรเล่นแกนวอล์ก
เล่นเทนเล่นเทนเซเล่นแกนวอล์ก
เล่นแกนวอล์ก
ไม่เท่อะ
เล่นเทนเซเล่นแกนวอล์กนะครับ
อ๋อเทนเซบางเด็กมาเล่นได้ไง
อืม
เออ
อ่ะแล้ววันนี้
โอเค ก็เป็นชักครับผมเลยที่ไม่เห็นมานาน
เย
เอ้
แล้วอีกฝั่งคืออะไร
อะไรลืมไปแล้ว
ฟาวคือฟาวนะครับ
คือเปล่า
เฮ้ยแต่ผม
น้องฟาวของแอนของแอนโฮที่เห็นเขาสวยแล้วก็ไม่เอามาเล่นอีกเลย
เออ
เออไม่ยอมมาเล่น
นั่งสวยๆอยู่ในเกะ
นั่งสวย
อยู่ในเกะด้วยนะ
มันไม่ได้อยู่ในเกมมันออกมาเรียอย่างเดียว
ๆเฮ้ย
เฮ้ย ถึงว่าการ์ดเปื่อยอ่ะเพื่อการเสียเวลาก็เริ่มมาเลยดีกว่า
อ่า เฮ้ยผมชอบภาพนี้มากเลยอะแม่งหันอาวุธใส่กัน
อ๋อเป็นอาวุธยาว
โอ
โคตรเท้่
ห้าครับ
อารยธรรม
เอ้า
เฮ้ยไม่ยอมอ่ะ
เฮ้ย
สอง
เฮ้ยสองเหรอเฮ้ย
หนึ่งเอ้ย
เฮ้ยไปเนี่ย
เอ้ยแค่ทอยเต่ามันก็รู้ผลแล้ว
คอยเต่าว่ารู้ผลแล้ว
แอสันได้เลือกว่าจะเริ่มก่อนเริ่มหลัง
ข้าพเจ้าเป็นฝ่ายเริ่มก่อน
โอเค
อืม
คอไม่ได้แต่ดอได้
อย่าหาว่าน้าสอนนะ
เฮ้ย
ดับเบิลยู บี เอส ครับ
เฮ้ยนี่มันชักอะไรกันเนี่ย
โอ้
โอ้
โห
โอ้ไม่ให้เลือกเลย
ไม่ให้เลือก ผ่านเลยครับ
เทิร์นคอรอวางบ้านของฟาวจ่ายสี่ครับผม และสิทธิ์จากฟาวจากไปเลยครับ ไปนอกมือดึงดึงได้ฮิวสองไลท์แล้วก็ได้ซองเขาเอาเขาแปลกๆโอเค
อืม ลงมาสิ
ทันแล้วครับนี่
เออดอกมีหนักมากเลยตอนนี้ข้าพเจ้า พี่หลาม
พี่หลาม
ตัวสอง
อืม
โอ้ มือเมื่อกี้ดีแอนโฮจัดภาพรูปเรียบร้อยเลยครับ ทิ้งครับ
เอา
ทิ้งไว้นอกมือ
มันเป็นมันเป็นความผิดของใครครับ
เอา
ของแอนโฮครับ
ถูกต้องครับ
โลกใบนี้สีฟ้าครับผ่านเลย
โอเค
คิดถึงกันละสิคิดถึงกันละสิแต่ละใบ
โลกใบนี้สีฟ้า
อ๋อโอ
เล่นทุกอย่างยกเว้นคอนแทคกันวอล
้
เออปกติเห็นหยิบช้าก็จะเห็นแต่กูสตัฟไงรอบนี้
ดีดีดี
อืม
ไม่ใช่
ไม่อารยะครับ
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
ไม่ใช่หนา ไม่ใช่หนา
เรียกครับจากนอกมือจ่ายสี่ครับผม
อืม
ซึ่งมาแล้วฟราวคอนแทคแทนแทนแทนทำอะไรดีนะอืมนี่แอคชั่นสเต็ปครับผม
ครับ
ไอ้บวกสองเขาครับอืมอ่าเรียกไหมไม่ไม่เรียกครับผม
นะครับ
กี่เจม
เจมเดียว
พลัง
พลังอยู่ที่ เก้าพัน ครับผมครับมาเลย
ไม่เห็นเตะครับ
เอ้ยยอ
เฮ้ย
หลายคนอาจจะลืมไปแล้วว่าโลกฟ้ามันเทนเซได้นะ
ผมเทนเซได้อยู่นะครับ อาจุนะ
ครับผม
เอ่ออัญเชิญที่เลเวลสองครับเช็คเข้าสองใบ หาแกนสโตนไม่มี มือห้าไม่ดี
ไม่มี
ไม่ไม่มีเทคไม่ได้เลยเลย
ไม่มีเทคโอ้โห
ชีวิตดีเหลือเกินเห็นไปก่อน
มันเป็นความผิดของแอทโท
ใช่
เฮ้ย
มันเป็นเพราะมึง
โอ้
ไม่ใช่สเต็ปครับนี่เทคท็อปเหมือนเดิม
ครับผม อืม
ไม่มีหิน ไม่มีเลยเลยมือแต่มือสี่รอบนี้
เฮ้ย โอเค
จั่วทิ้ง ทิ้งวิสิงครับถูกทิ้งจาก
ครับผม
ดับเบิลยู บี เอส จะยิงคอสูงสุด
โอ้
ตูม
เอาไปจิตวิญญาณ
อีกแล้ว
เมื่อกี้เมื่อกี้ไปน็อกมือไงไม่ใช่
ไอ้ยัง
หนึ่งแต้ม
หนึ่งซิมโบ
แฟดหรือไม่
แปดสิครับโคลินเขาสี่ครับผมโคลินโดยถือว่าจ่ายโซคอแล้ว
อืม อืม
เฮ้ย
เทอมนี้เราจะเสีย life เท่าไหร่จะฮิวเท่านั้นครับผม
เนเกตครับ
อ้าว
ผมไม่
มือแอดเวน
ไม่เว้นผม
เทคเทคของใครครับเทคของใคร
เพลงของโลกฟ้าผมนอนคิเกนสีฟ้าหนึ่งสี
โอ้ย โอ้
แล้วจากนั้น
ย
เอ่อ ยกเลิกผลเมื่อเทนเซ เมื่ออัญเชิญและเมื่อโคลิน
โอ้
ลืมอะไรไปหรือเปล่า
ย
ยกเลิกเมื่อโคลินด้วยหรือ
เมื่อโคลิน
โคลิน
โอ
นะครับ คน้เล่นสีฟ้าครับ
ยอด
อืม
คุณลืมอะไรไปหรือเปล่า
อ่ะได้คอหนึ่งเม็ดครับ ดับเบิลยู เอ ถูกทิ้ง
โอ้
คอหนึ่งเม็ดอืม
ไม่ไม่แปลกครับ
หนึ่งแต้มครับพลังสามพัน
รับด้วยความเต็มใจ
บล็อกละกัน
อ้าวบล็อกไปแล้ว
ผ่านไหม
เมื่อบล็อก
เมื่อบอกบอกเขาก่อน
อ่ะ
มีเมื่อบล็อกด้วยเหรอไปนี้
โดดอะไรไหม มีเป็นฟาวไง
อืม
อ๋อ
เมื่อตีเมื่อบล็อกไม่มีอะไรครับผม
อืม
อืม
ตาย
ครับ
กดตัวนี้เปล่าตัวนี้เปล่า
ตัวนี้
ตัวนู้นตอนนี้เขาโดนโลกฟ้านอน
ออกมาเขาโดนจับนอน
เมื่อถูกทำลาย
ออจะ ฟิวยังไงก็ได้
เอ่อใช่ครับแบบไหนก็ได้
อ๋อ
อืม
ไอ้ศูนย์สลายหรือถูกทำลาย
เอ้ยเขาห้า
เขาห้า
มีมาบอกใช่ไหมจับนอนหนึ่งตัว
จับจับนอน
อืมก็นอนคนนี้ไง
ใช่
ใช่ต้องรอก่อนนะ
เป็นเป็นนอนแบบไหน
นอนธรรมดา
หนัก
เออนอนหนักเหรอ
เขาห้านอนหนัก
เฮ้ย
อ่ะเมื่อถูกทำลายครับ
อย่า
มันหนัก
ครับผม
ไปพรีแพร์
นั่นเอง
ครับผม
แล้วก็ คนนี้จะโดดครับเมื่อ
เอ
ดับเบิลยู บี เอส ถูกทำลายหรือสูญสลาย
อ
จ่ายไหม ไม่ ไม่มีคอร์ส โดดเลย เลยที่ไหนบ้าง
หยิบอ่าง
ใช่ครับอัญเชิญแบบไม่จ่ายคอร์ส
อืม เมื่อเชิญครับ จั่วสองทิ้งหนึ่ง โอ้ ลึกเหลือเกิน
โอ้โห
อืม
มีอีกตัวนะฮะ
ให้สเต็ปครับ ยังอยู่ในสเต็ปตีครับ
ยังยังอยู่นะฮะแต่
ยิงคอต่ำ ต่ำสุด อืม
ต่ำสุดมีตัวเดียว
เฮ้ย เอาเหอะ มันยิงได้ ไม่ต่ำสุดก็สูงสุดอะ แต่มันมีตัวเดียว
ตูม
ไม่รู้
ในที่สุด
ไม่รู้ว่ายิงสูงหรือยิงต่ำ
หนึ่งแต้ม
ไม่แฟดครับ
อืม
รับไลท์
หนึ่งเกม
เชิญ
เน็กซัสครับผมเมื่อเสียไลท์จะได้ชัวร์หนึ่ง
ชัวร์หนึ่ง
ถั่วเลย
อย่างไรต่อ
มีอะไรไหมครับผ่านแล้ว
หมดแล้วครับ
หมดแล้ว
โอเค
ขอดอรีเฟส
โลกฟ้าไม่พลิกแต่อย่างใด
ไม่ผิดครับ ไม่เผ็ด
ทึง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 
อย่างไรนี่อย่างไร
อย่างไรใช่เริ่มอึดอัดแล้วมีอะไรนี่นี่อะไรนี่อ่า
อึดอัดประมาณนี้
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะเขาอะไรเราเพียงพอแล้ว
เขาหกแล้วนะฮะ
อืม หาของเล่นก่อนไหม คนนี้ครับผม
เฮ้ย
สามเรา
เฮ้ยทำไมมันดูหรูหรา
รู
มันมันถูก
โอ้
โอ้ย
เมื่อแอดเวนครับผมเปิดหกใบครับ
โคตรแย่
เรียกดาบออกมาได้นะ กี่ใบก็ได้ครับผม
ฟาโลคิวลี่
เรียกดาบกี่ใบก็ได้ ต่อหนึ่งใบที่เรียกจ่ายหนึ่งหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ เปิดเกิน
เฮ้ย มีการแอบดู
ใช่ไหม
top deck
เปิดเกินใช่ไหมเออหกใบใช่ครับ เปิดเกินขอโทษขอโทษ
ไม่ใช่
หนึ่งใบโอ้ย
อ่ะหนึ่งใบมีแค่ใบเดียวที่เหลือจะไป top deck หรือว่าใต้ deck ก็ได้ครับ
คือสามารถเรียงไทของได้อ่ะ
ใช้โคมได้เอา ซึบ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 อย่างนี้แล้วกัน
ซึบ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 
อ่า อย่างนี้
ไปไหนครับ
ไปใต้กล่องครับเพื่อ
ไทของ
engage
เอ็น
จั่ว
บอ
เกต
สามใบครับผมบอ
กว่า
เอ้ย
กว่า อ่า ถ้า engage จะจั่วสามใบ แต่ถ้า ride เจ็ดนะครับ จะเพิ่มอีกสองใบจะเป็นจั่วห้าแต่ตอนนี้
อ่าแต่ว่าไลน์ไม่
ดีใจด้วย
สองใบครับ
เจ็ดแล้ว
เคาะเผื่อไปแล้ว
ได้แค่จั่วสาม
อืม ไม่เจ็ดแล้ว
ไม่เจ็ดแล้ว ต่อไปอะทำอะไรดี
ติ๊กตอก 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 ติ๊กตอก
เน็กซัสครับ
นอนหนักไม่มีเทค
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตีได้ได้คอนะ
อ๋อ
หรือว่าไอ้นี่ได้เขา
อ๋อได้ข้อ
ถ้าแปดดงมิราจะร็อกนะฮะ จะร็อก
จะร็อก
จะร็อกรีเซิร์ฟ
ร็อก
อืม ยังไงต่อ ใช่ ถามตัวเองว่ายังไงต่อบ้านอีกหลังหนึ่งจะเป็นอะไรไป
อืม ไม่ ไม่คิดจะใช้เทคฟาวแปะเลยใช่ไหม
ยังครับยัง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 บอกเขาฮะ
ยังไม่ถึงเวลา
บอกเขาได้คอหนึ่งนะครับผม
มีเทคบอกว่า
ไอเทพบอกว่าถ้าเวลสองให้ฝั่งตีมาจับนอนสปิริตอีกฝั่งหนึ่งตัวได้
เฮ้ย ตีแล้วนอน
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว อืม
ขับมอเตอร์ไซค์แล้วครับ
โอเคฮะตีแล้วเอ็กแท็กสเต็ปครับผม ตีเลยตีเลยอืม
บวกสองเขา
บอกสองเขา
ทำอะไรครับ
จากนั้นฟราว
ฟราว
โดดครับ
โอ้โห
ตู
โอ้ย
ม
ฟรี
ใช่ครับผมโดดไม่เกินเขานะฮะก็ตอนนี้สิบเอ็ดหนึ่งโดดได้อยู่แล้ว
ฟราวโดดฟรี เก้านะฮะ ออกมาแล้วบอก
โอเคแล้วนี่ครับผมต่อสามเขาครับผมนอนหนักอ่าตอนนี้หนึ่งสองสามตัวฟุ่มนอนหนักสามตัว
ก็หมดทุกตัว นอนหนักในสั้นได้หรือเปล่า
ก็ทะลุไม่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 
เราไม่ทำอย่างนั้น
เราไม่ทำอย่างนั้นครับผม
อืม
วิ่งอยู่สอง symbol
ไม่แฟดครับ
ครับผมสอง symbol เท่านั้น
ล็อกอะไรบ้าง
เอ่อคนนี้บอกว่าอะไร
ล็อกคอบน field
ทุกอย่าง
ทุกอย่างยกเว้น soul core
อืมสองแต้มเทนเซ
ครับผม
เทนเซสามารถทำได้เพราะว่ายกเว้นโซคอ
ครับ ยกเว้น soul core
ระเบิด
ไปก่อน
ตู
ยิง
ม
หนึ่งเขานะฮะ
โอเคผ่านแล้วครับ
ผ่านแล้ว
ไอ้ตีมีบวกด้วยโทษแล้วบวกคอขอเลือกบวกคอแล้วกัน
โอ้
อืม
แล้ว
เขาไวมากฮะ
อืม
สถานการณ์คับขันสำหรับแอสซันโซ
นอน ตีนอนหนึ่งตัวนอนหนักหนึ่งตัว
ตี จับนอน
จับนอนหนึ่งตัวนอน
เฉยๆ
วีนาครับ
เฉยๆ
โอ้ย
ชาร์จสอง
สองเม็ด
หยิบเทนเซการ์ดได้หนึ่งใบนะ ไม่มี
ไม่มี มีของอยากได้
อืม ตอนนี้คออยากได้ปกติ
ปกติสิครับ
ไม่ห้ามแล้ว
ไม่ห้ามห้ามแค่ใน turn ด้วยซ้ำ
สร้างประกันก่อนไหม
ห้ามในเทิร์นก็เยอะมาแล้ว
เฮ้ย
จะทำประกันกับฉันไหม
อะไรอะนะอุ้ยของเก่านะของเก่า
ในหลุมที่เกณฑ์ฟ้าสามใบครับผมแล้วก็ life ผมสามต่ำประกาศ turn ละครั้ง overturn
เฮ้ย
เกมละครั้งหรือเปล่า
เออ เออเกมละครั้ง overturn
ทีมละครั้ง over turn
เอ อ turn หน้าฝ่ายตรงข้ามห้ามเข้า attack step
โอ้
ไม่ให้เข้า
ย
Attack Step
ไม่ให้เธอไป
ขอขอชาร์จด้วยเป็นกีเกม
attack step ทั้งนั้น
แล้วก็สลาย
แล้วก็ ชาร์จ
สลาย
ชักกระตุก
ลง
ชักกระตุก
ฟรีเพราะว่าจ่ายสองลดสอง
โอ้ย
นี่แน่
ตอนนี้แอสซันเอาคอหลบหมดเลยนะฮะ
attack step
ครับผม
เขาบวกสอง
จวดสองทิ้งเหลือหนึ่ง
เดี๋ยวสองทิ้งหนึ่ง
เมื่อถูกทิ้งไม่ได้นะฮะต้องทิ้งจาก ดับเบิลยู บี เอท
ครับผมอ่าเมื่อตีนอนให้หน่อยครับหนึ่งตัว
หรือเปล่า
อืมทิ้งหนึ่งเหลือนอนให้หนึ่งตัวนอนโลกฟ้า
นอนโลกฟ้า
อืม
อ่าตอนนี้นอนทุกตัวนะฮะ
ครับผม
เจมหนึ่ง
เด็กไม่แฟลต
รับหนึ่งแต้ม
ตุ้มเมื่อเสียไรตัวหนึ่ง
เฮ้ย
ผ่านเลยครับ
โอเคคอดอมาแล้ว
กระดอนนะฮะ
ดอด้วยเฟรดแต่ตีไม่ได้
เฮ้ย ตีได้แค่ไม่เข้าให้แต่สเต็ปเอง
เข้าแอคแท็ก
ก็มัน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 แหวแหว
คุณสามารถโจมตีได้นะครับทุกตัวเลยแต่ว่าคุณไม่สามารถเข้า
เตะ
attack step ได้
แหว
ตีในความฝัน
แหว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 
ทำอย่างไร พูดออกมาสิว่าผ่านอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้ดิจะจะเย่เย่เย่แปลครับตรงนี้แหละครับผม
บอกว่า
บอกว่ายังไม่มีอะไร <laughs> บอกว่าเมื่อตีบอกว่าจะล็อกคอบนรีเซิร์ฟ
เออ
ดิเซิร์ฟ
ยกเว้นโซคอ
เป็นโซคอ
ใช่แล้วมันคืออภิมหาท่าในตำนานเนี่ยละ
เออกลับไปใบที่แล้วที่โดนยิงทิ้งไปแล้ว
ทำไงดีมือกี่ใบครับผม
มีสามใบครับ
มือสามใบสมเป็นฟ้าจริงๆ
หรือสามใบ
มีสามใบด้วยยังไงดียังไงดี
คิดหนักนะครับ
คิด
เข้า attack ไม่ได้
เออ
แอดโกคิดอย่างหนัก ว่าตอนนี้ทุกตัวมันอยู่ในสภาพนอนปกตินะครับ
นอนนอนนอนไหลเยอะแยะโอเคใช้เลยแล้วกัน
อ้าว
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยอันนี้มันบอกลา
มันคืออะไร
ครับผม อ่าบอกว่าถ้าเขาห้าใช่ไหมเขาห้าขึ้นนะครับเหลือแล้วก็มีพวกจิตวิญญาณสีอ่า contact สีเขียวแล้วอยู่ตอนนี้เขาจะเหลือ
ห้า
เหลือห้านะฮะ
ห้าป่ะ
อืม
ใช่ใช่เอ้ยเหลือสี่
เหลือสี่
เหลือสี่จ่ายหนึ่งครับผม
จ่ายหนึ่งยังไม่จ่าย
จ่ายหนึ่งฟึ้งนอนสามตัวหรือว่าถ้านอนอยู่แล้วก็จะเตะครับผม
เตะ เตะตัวนอน
ใช่แล้วไปเลย
สามตัวเหรอ
กี่ตัว
สามตัว
แต่ใคร
หนึ่งสองสาม
อืมคนนี้ครับเมื่อ ดับเบิลยู บี เอส จะรีฟิลทิ้งมือหนึ่งใบอยู่ในสภาพนอน
ครับ
อ่า
ถูกทิ้งไปนอกมือสองคนนี้จะโดน
ชัก ชักไปตัวเดียว
อ่าเขาจิ้มคนนี้คนนี้คนนี้
อืมอ๋อโอเค
อ้าวโดนจุก
เอาเลยครับ
นั่นเอง
จูบ
จากจ่ายหนึ่งได้สามตัวเป็นจ่ายหนึ่งเหลือหนึ่งตัว
มันกัน
กันให้ ดับเบิลยู บี เอส
ดับเบิลยู บี เอส
ไม่ใช่วันเปิดตัว
อ่าเป็นการเป็นการทั้งใบเดียวแล้วไปหมดกันได้หมดเลย
ไม่ใช่ ทิ้งใบเดียว แต่มันอยู่ในสภาพนอน
โอ
ใช่จริงๆเมื่อกี้แอดโทรต้องจิ้มตัวนู้นออกไป
้
ทำไมรู้ไหม
ทำไมครับ เพราะมีอีกใบ
จ่ายสองครับลงอ่าอันนี้
บวกหนึ่งเขา
มีนอกมือไหม
อ่า
ทิ้งมือทิ้งมือหมดครับจั่วตาม
ตัวตามมือและนอกมือครับ
หนึ่ง ตอนนี้ห้าใบ
สาม สามสามสี่ห้า
สามสี่ห้าห้าใบทิ้งหมดครับจั่วห้า
อืม
อืม
นี่แหละครับโอ้ยโอ้
โอ้ยก่อน
ย โอ้ยก่อน
ชอบเหลือเกินมือเยอะ
โอ้ย โอ้ยก่อนแต่เข้าแอคแท็กไม่ได
เฮ้ย
้
เอาไงต่อครับแอดโท
เอายังไงต่องั้นก็ต้องขอขอขอผ่านเธอเลยครับผม
ผมลุกได้ปกติเนาะ
เฮ้ยแปลว่ามีของเล่น
ได้แล้ว
ๆเอ้ยบอลลุกแล้วเย้
ตอนนี้ไอซันโซสามารถโจมตีได้ทุกตัวนะฮะ
อะไรครับลงบอร์ดก่อนก็ได้ค่อยเล่นครับ
มันไม่มีอันนี้ ขอชาร์จ
ใช้หลักประกันไปแล้วนะฮะ
เปิดสาม
เฮ้ย มาแล้ว
คู่นี้ครับ
โอเค
ครับผม
อืม มีสามคนนะฮะ ไม่เป็นคู่
โอ้ยอาร์ซีเคลตอ่ะ
เฮ้ย อันนี้ไปที่สองแล้วนี่นะ
สองเมตร
เฮ้ย
เขาไม่ได้มี secret แค่ใบเดียวนะ
มันจะมีเยอะแยะมันจะมีแยะเยอะ
เยอะแยะ
เอาเถอะ
เฮ้ยมาแล้ว
มาเยอะ
อันนี้จะเป็นสองแต้มทั้งบอร์ดหรือเปล่า
จากนอกมือนะ
อืมขอชาร์จแล้วก็ยิงคอสี่ต่ำครับ
สี่ตามดาบแตก
ยิงได้ได้คอสองเมตร
เออ ไม่น่าทิ้งดาบไปนี้ไว้เลย
สลานะเด็ก
นาเน็กไปเกิด เฮ้ย
สอง
ทำไมกูดูไม่ดีวะ
คุณนี่แย่จริง
จ่ายสามครับ
เฮ้ย โยนแล้วครับ
โดนการนี้เมื่อเชิญจากนอกมือครับฝ่ายตรงข้ามทิ้งมือทั้งหมดและจั่วใหม่สามใบครับ
เอ
เออ
เอ้ ย
อ
โดนซะแล้วพี่คาสุยะ
จั่วสาม
ซุ่ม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 
ไหนโดนอะไรไปบ้าง
เออ
เลยบ้างดูบ้าง
ดูมัน
ดูบ้าง
เออ
แล้วโดนโดนอะไรบ้าง โอ้โห
โดนพี่คาสุยะสั่งทิ้งอ่ะ
เจ็บเจ็บทั้งนั้นเลย
เจ็บเจ็บ
แต่มึงความเกเรน่ะมันห้ามกันไม่ได้หรอกนะ
เออ
อดไหวอะดิทิ้งมือหมดเลย
ความเกเรนะเสียทุกอย่างได้สองใบ
หวั่นไหว
สาม
ได้สามใบ เฮ้ย มาแล้ว
แย่เหลือเกิน
พรีสิงห์อะ
พี่เลโอนะฮะ เป็นแบรนด์
อ๋อลงฟ้า
อืม
โลกฟ้าสลาย หายไปแล้ว แอนโทจะเคลียร์ยังไงครับกับบอร์ดห้าตัวนี้
ยังไงก็ไม่รู้
รับทุกอย่างตีแต่นอน
ทุกอย่างเลย
ตอนนี้
หนึ่งเนาะ
เวลสูงสุดทุกตัว
ไม่เทิร์นละครั้ง
ใช่
ใช่ไหม
ให้สเต็ปครับ
เวลสูงสุด
คนนี้เล
ครับ
ทุกตัว
เวลบวกเอ่อ ดับเบิลยู บี เอส เลเวลบวกหนึ่ง
เอาบวกหนึ่ง
บวกหนึ่งบวกหนึ่ง
ทั้งบอร์ด
ครับผม
แต่มันตันกันที่เวลสองหลายตัว
ครับผม
ตีครับเทนเซ
เฮ้ยยังเทนเซได้อยู่
โอ้ย
แปลงร่างนะฮะ
ข้างล่างข้างล่าง
ใส่หน้ากากแล้วมีพลัง
เทนเซมา เออเบอร์ turn นี้ effect burst ไม่ทำงานครับ
ครับ
แล้วก็ได้คอนี่แค่นี้เลย
อ่านอนเชิญนอน
ตัวอันไหนใครมีตีมีเทคอีก
ตีเทนเซไม่ได้แล้ว
โอ้เทนซีไม่ได้แล้ว
คนนั้นคนนี้มีอะไรไหม
คนนี้บอกว่าใน attack step ของผม ถ้าฝ่ายตรงข้ามจะทำการ flash timing จากมือหรือนอกมือ
เอ้ย
จ่ายสามเมตรที่ reserve ก่อน
โอ้ยโหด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 คนนี้มีตีอีกใช่
อุ้ยก่อน
คนนี้ตีจั่วสองทิ้งสอง
ไหม คนนี้ไม่มีแล้ว
คนนี้ไม่มี
อันนอนคนที่มีโจมตี
เอ้ยนอนพี่หลาม
อ่านอนตีจัว
ใช่
นอนพี่หลามไปแล้วอะ
ครับผม
แฟดทางนั้นแฟดก่อน
ไม่แฟดครับ
แฟดครับ นอนหนัก
เอ
ครี่คาซึยะ
เออ
อ
สั่งนอนหนัก
อืม
นอนหนักไปแล้ว
ไงล่ะโดนนอนหนักบ้างเป็นยังไงรู้สึกยังไงไอ้พวก
อืม
โอ้
สีเขียว
ย
ไม่ได้มีความแค้นส่วนตัวแต่อย่างใด
แน่นอนครับ
ไม่แฟดครับ
พวกเราไม่ได้แค้นสีเขียวเลยแม้แต่นิดเดียว
จริง จริง
สองแต้มครับ
สองเจมเจ็บครับผมต่อได้ที่เจ็บครับโจทย์สองใบ
อืม อืม
จัวหนึ่งจัวหนึ่งอ่ายังมีมืออยู่ยังมีมืออยู่
เมื่อเสียไรครับ
อืม
จบสเต็ปได้ไหม
ได้ได้ได้
อ่าไม่ได้อะ
ได้ทำไม
ไม่ใช่เพราะว่าประกาศตอนเสียไลท์
ประกาศอะไร
อ๋
ใช่ไหม
อ๋อไม่ทันมันจบเพิ่งเหมือนเพิ่งโจ
อ มัน
ใช่
ได้อ่ะ
เพิ่งจวดได้ใช่ไหมแล้วก็โอเค
ก็ถือไว้ก่อน
จะต้องโดนอีกรอบหนึ่งนะ
มันเลยประกาศไปแล้วนะฮะ
โอ้ เห็นของ เห็นของ
มันคือ timing เดียวกันหรือว่ายังไง
มันคือมันต้องมันเป็น timing เดียวกันคือ timing เสีย life
อืม จะจั่วหรือว่าจะโยน
ใช่ต้องต้องประกาศทั้งหมดเลย
อื ม
ว่าจะใช้
ว่าคุณจะใช้อะไรบ้าง
ไม่งั้นมันจะเป็นการจั่วเพื่อหาเบิร์ดวอลแล้วนะ
อื
ใช่
อืม
จังหวะไม่ทันนะครับตรงนี้
ม
คือจบได้แต่ว่าเมื่อกี้มันไม่ทัน
อ่าตอนนี้แอสซันโซเห็นถึงความเป็นไปได้แล้ว
ไม่เห็น
ไม่เห็น
ว่าความเป็นไปได้ว่าเขาจะจบ step
นี่เรียกความเป็นไปได้เรียกว่ารู้แล้ว แม่งทำแน่นอน
รู้แล้ว รู้แล้ว
อืม
ตีครับ
ครับผมมีอะไรไหม
ตีเนี่ยแหละ
ไม่มีอะไรขอจับนอนหนึ่งตัว
เฮ้อเหลือหนึ่งตัว
ครับผม
อืม
ไม่แฟดครับ
ใช่ครับแต้มเดียว
นั่นนี่
โอเค
นั่นนี่มันบูทคอหรือยังไงปะ
บูทคอมเมื่อมีการจั่วทิ้ง
อืม
เสียไร
โอ้
ยังไม่ได้ทิ้งเลยเลย
อย่างนี้ก็อย่างนี้ก็ประกาศปลา
เอ้ยไม่มีการทิ้ง
มาครับต้องต้องประกาศแบบนี้ครับบอ
เออ
เสียไรเล็กซัสหรือว่า
กว่า เสีย life มีสองอย่างนี้หนึ่งกับสอง
ผมเป็นคนเลือก
อ่าแล้วเขาก็เลือกทำว่าจะทำอะไรก่อน
อืม
เจ้าของ turn เป็นคนเลือก
ประกาศก่อน อืม จบก่อน
ครับผม
อ่าจบเต็บนะฮะ
อืมแล้วค่อยจั่ว
อ่าจั่วซะ
หนึ่งใบ
อืม เอาเลย
โอเค
กลับมานอนธรรมดา
เออกลับมานอนธรรมดานะฮะ
ขอโทษที่เฟซ
ขอดู refresh
โอ้ยคอมันเยอะจังเลย
แน่นอนแน่นอน
สีเขียวอะนะ
แล้วไปยังไงอะเนี่ย
อีไอพวกสีเขียว
โอ้ย
ไม่ได้มีความแค้นแต่อย่างใด
ไม่มีความแค้นแต่อย่างใดนะฮะ
ทำไมทำไมกันนะทำไมกันนะ
ไอโฟทำยังไงกับสภาพนี้
อืม
เล่นละสิอยากเล่นละสิ
อยาก
พอดูแล้วว่าเฟลนี่จะมีใบเดียว
อยากเล่นมากๆเลย
ขอ
แค่สามครับ
มานะครับ อันนี้เป็นเฟาหก เมื่ออัญเชิญ
เอาหก เมื่อเชิญไม่มีอะไรเป็นเมื่อเพื่อนเอเวนอย่างเดียว
เอ้า
ใช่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 นี้ละกันนะผมก็ตีได้คออยู่แล้ว
นะฮะ โชว์ของเขาหน่อยอะโถ
อีกสักเล่มจะเป็นอะไรไป
เฮ้ย
แต่สองครับ
อืม
ดาบครับไม่มีอะไรทั้งนั้น โอเคเอฟเฟกต์ครับผมตีเลยแล้วกันตีเลย
เมื่อตี
ไม่ เมื่อตีครับใช้เทคดาบครับผมต่อสาม
ต่อสามเขาจับนอนหนัก
ตอนนี้ ได้สามตัวหนึ่งสองแล้วก็อ่าสาม
นอนหนักสามตัวนะฮะ
ครับผมมีอะไรไหมครับ
โอเวอร์เขา
หมดแล้วใช่ไหมถึงมาตี
โอเค
หมดแล้วมีอะไรไหมครับ แล้วก็อันนี้เทคมาตีนี่ได้คอน
เฮ้ย ได้คอหนึ่งเม็ด
นี่
อย่าลืม อย่าลืม
เอออย่าลืมอย่าลืม
แปดครับ
ครับผม
สี่เมตร
จับลุกหนึ่งตัวนะฮะ
จับลุกหนึ่งตัว จากนั้นจากนั้นแฟดไปแล้วแฟดไปแล้ว
เฮ้ย มันกำลังจะทำสิ่งที่น่ากลัวที่สุด
แฟดทำมิ่งครับผม
เอาเลยครับ
แอสซันยังกี้ยูฮู
อู้โอ้โห เป็นแอสซันที่ตอนนี้เป็นหัวร็อกมาก
ทึ่งลงมาครับได้หนึ่งเขาครับได้คอหนึ่งเมตรนอนหนักหนึ่งตัว
นอนหนัก
เออ
ยูฮูมีอยู่สองเจมแฟดไหมครับ
ไม่แฟดครับ
แฟดต่อครับผมโอเวอร์เขาครับผมจับลุกครับ ยกคนนี้
ลูกคนนี้ก่อนอืม
หนึ่ง ลุกที่ไม่ใช่ตัวเอง
อืม
โอเคครับ
ไม่แฟด
แฟดต่อครับผมคนนี้ลุกครับผม
เออ
โอเค
จับลุกซึ่งกันและกัน
ลุกซึ่งกันและกัน
ฝันไหมฮะ
ไม่แฟดครับ
เมื่อกี้ไว้ครับ
มีสามใบ
ถึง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 
เอาเล่นเล่นไป เล่นไปเร็วๆ เล่นไป
ครับได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับ
ต้องตรงนู้น
ต้องตัวที่มี
โชว์ครับผม
อืม
โชว์โคลิน อันนี้เรียกว่าโคลินให้ดู
โคลินให้ดู
โชว์ S H O W โชว์
โคลิน มาครับผมอืมสามารถ move for บน field ได้นะครับผมถ้า
กี่ใบก็ได้ กี่เม็ดก็ได้
กี่เมตรก็ได้แต่ถ้าสามบะสามเมตรขึ้นไปจะได้สุ่มดิสมือนะฮะ
ต่อสามเม็ด สุ่มดิ้นมือหนึ่งใบ
ใช่แล้ว
เอาละครับ แอดโฮ นับ
หกครับผม
หกเม็ด
สองใบ
ไม่เอาให้หมดวะ
ได้เหรอ
ไม่ได้
ไม่ได้ตายเอ้ย
อะไรของแฟดก็ได้
ตายก็ได้วะอ๋อนี่นี่
อืม
มันไม่ต้องสุ่ม
เออจะได้โชว์โชว์หน่อยอ่ะอ่ะอ่ะ
เออเนี่ยโชว์สามใบ
โอ้
เอ้
เออโชว์หน่อย
ย
อ่ะเป็นให้กล้องดู
ให้กล้องดู
ให้กล้องดู
นะฮะ ให้กล้องดู
สวย
ถืออย่างนี้นะมันทรมาน
นี่ครับทรมานมาก
สวย
ตอนแรกมีอีกใบหนึ่งด้วยนะ
อืมถืออย่างนี้มันทรมาน
อ่า สองแต้มตีอยู่
ครับผม
ไม่แฟดครับ
มีแฟดอีกนี่บอกว่าอะไร
โอ้ มึงพอแล้วมั้ง
มัน เฮ้ยมูฟสามไงจับนอนหนักหนึ่งตัว
โอ้ย อืม
ใช่ไหมใช่
ใช่ใช่
เออนั่นแหละแต่แต่แต่ยังมีอยู่ครับสองสอง
เอาเลย
symbol
เข้าครับ
ครับผม
อ่าอันนี้คือโชว์โคลินล้วนๆ
โชว์
โชว์
นะครับ
ให้ดู
โคลินล้วนๆ
ไม่ใช่โชว์โคลินนะอันนี้โคลินโชว์
โชว์เฉยๆโคลินโชว์